ส้มปลาหรือปลาส้ม เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในอีสาน แม่หวีกำลังทำการครัวปลา
สับออก
เพื่อเตรียมทำการหมักปลาในน้ำเกลือ ก่อนใส่ส่วนผสมของข้าวและเครื่องปรุงอื่นๆ เพื่อให้ปลามีรสชาติเปรี้ยวและเค็มพอดี ในการทำปลาส้มหรือส้มปลา จะมีวัตถุดิบหลักโดยการนำเกลือลงไปหมัก ในปริมาณที่พอเหมาะตามความต้องการ
อันนี้ก็คือครัวเริ่มแรกมื้อนี้ มื้อเช้าก็คือล้าง ล้างแล้วถ้าเรามีเวลาเราก็คั้นตอนนั้นเลย คั้นแล้วก็มื้อหนึ่งได้คืนหนึ่งแม่นบ่ ยามมื้อเช้ามาเราก็แพ็คแพ็คแพ็คไปขายได้เลยจ้ะสำหรับตัวใหญ่ตัวน้อยก็ใช้เวลาแหน่2มื้อพอให้มันเป็นมื้อคืนที่สามก็คือไปขายได้เลย ตัวน้อยๆมันหั้น
แล้วปลาส้มนี่ปลาส้มมันเก็บได้โดนบ่ครับ
ตัวส่ำ ได้โดนตั่ว
ประมาณจัก
ถ้าโดนเพราะหยังเพราะว่า อั่น เราบ่อยากให้มันเสียรสชาติหรือบ่อยากให้มันส้มโพด เราใส่ช่องฟรีซไว้เป็น2-3เดือนหรือครึ่งปี ใช้เกลือบ้านเจ้าของคือเก่า
เป็นหยังคือเป็นเกลือท่าสะอาด
ก็คือว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่เสียเฮ็ดนำปลานะ จั่งใดเพิ่นก็บ่เสียบ่เน่า ใส่พอประมาณบ่ได้ใส่หลาย อันนี้ก็ถือว่าใส่หลายอยู่ เพราะว่าเราบ่ทันได้เฮ็ดเองเป็นน้องมันใส่ให้ ใส่น้อยน้อยใส่แต่ว่าบ่ได้กะประมาณเท่าใดบ่ได้กะเฮ็ดไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
แต่ว่ามันมาสำคัญอยู่ที่หม้องเรามาล้างปลาว่าตัวมันแข็งบ่ มันอ่อนส่ำใดพอดีประมาณเราเฮ็ดได้หั้นนะ ไปส่งที่ไปส่งเองที่เขาเจ้าบ่มีรถมารับก็คือเซกาหม้องเดียว แล้วก็ อั่น หม้องศูนย์รวมลูกค้าย่อย ลูกค้าคนเอาคนละ100 200นั่นคือพรเจริญ ตลาดพรเจริญจะมีหม้องนั่งของเป็นของตัวเอง ไปเช้าไปสายก็ไปนั่งของตัวเอง ก็ไปส่งที่เราเฮ็ดแพ็กกองไว้กองไว้แม่นบ่ตัวน้อยตัวใหญ่เขาก็มาหยิบหยิบหยิบเขาก็วางวางเงินไว้ผู้ละ100 200นั่นล่ะ ไปทุกมื้อก็ได้ขายทุกมื้อ